สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายทุกผู้ทุกคน และสวัสดีพ่อแม่ซี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับมื้อนี้นะครับขอนำพาพี่น้องนะครับมาบอกพูดคุยถึง เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในมื้อนี้ครับพี่น้อง นั่นก็คือวันที่ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยว่า มื้อใดโน้สิขึ้นบ้านใหม่ มื้อใดโน้สิขึ้นบ้านใหม่นะครับมีแต่คนถามมีแต่คนเว้า บัดนี้นะครับ วันขึ้นบ้านใหม่ของ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นก็คือ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง ต้องบอกว่าวันที่หนึ่งมกราคมนะครับเป็นวัน ที่ฤกษ์ดีที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างพี่น้อง เป็นวันขึ้น ปีใหม่นำและก็จะเป็นการ ร่วมกันสองงานครับพี่น้องร่วมกันสองงานนั่นคืองานขึ้นบ้านใหม่ อุ๋งอิ๋งนะครับและก็งานปีใหม่พร้อมกัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับคันว่างก็อย่าลืมด้วยครับเด้อ ถ้าว่างก็อย่าลืมไปขึ้นบ้านใหม่ของกีฬาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับวันที่หนึ่งนะครับย้ำคือวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง นะครับ บ้านหลังนี้ครับพี่น้อง ตอนที่อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาในวงการ หมอลองหมอลำใหม่ๆนะครับ ได้ติปหน้าเวทีนะครับ มาลัยน้ำใจจากพ่อแม่ เอฟ ซี จาก เอฟ ซี แฟนคลับ ได้หน่อยได้หลาย นะครับ แต่ว่าพี่น้องหูว่า เด็กที่อายุเท่านี้นะครับยังเป็นเด็กหน่อยครับ คิดได้คิดดีนะครับที่จะเก็บเงินสร้างเฮือนนะครับเก็บเงินสร้างเฮือนให้พ่อให้แม่อยู่ อายุตอนนั้นสิบหก สิบเจ็ดปีนะครับที่เขามาในวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพง และ บ่ฮู้เลยเด้บ่ฮู้ว่า สิเก็บเงินได้หลายส่ำใด จังสิไปจ่ายค่าบ้านเพิ่นได้ นะครับเพราะว่าบ้านที่สร้างขึ้นตอนนั้นนะครับราคาตอนนั้นนะ เกือบสามล้าน นะครับ เกือบสามล้านหรือว่าสามล้านนี่แหละครับพี่น้องนะครับแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีความ คิดที่จะทำ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งครับพี่น้อง เหตุให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีความขยันหมั่นเพียรในการร้องการล่ำการ entertain การมอบความสุขให้พ่อพ่อแบบซี เอฟ ซี แฟนคลับ จนฮอดมือ ยกเสาเอกเสาโทนะครับ คนที่เป็น ผู้ยกเสาเอกเสาโท นั่นคือทางบอสโจยมนินทร์ พ่อเอกแม่หน่อย ร่วมกันนะครับ สร้างฝัน ให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นจริงได้ในมือนั้น นะครับ จนมาฮอดมื้อนี้ครับพี่น้องถือว่าเป็นระยะเวลา ประมาณ หนึ่งปีหรือปีกว่าๆนะครับบ้าน สำเร็จเรียบร้อยนะครับ หลังที่หนึ่งต้องบอกว่า <laughs> ต้องบอกว่าหลังที่หนึ่งนะครับสำเร็จเรียบร้อยนั่นก็คือ บางคนบางท่านเรียกว่าบ้านหอบฝันครับพี่น้องเพราะว่าจุดเริ่มต้นของอุ๋งอิ๋งก็คือหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับและก็เป็นบ้าน ที่สร้างขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรง จากความขยันหมั่นเพียรนะครับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คนที่สู้ไม่มีถอย ไม่มีคำว่าท้อไม่มีคำว่าเหนื่อยกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จึงเป็นเหตุและผลที่ สมควรนะครับ สมควรที่จะได้บ้านหลังใหญ่หลังโตนะครับบ้านที่เต็มไปด้วยความหัก บ้านที่เต็มไปด้วยความสุขที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับหลายคนหลายท่านได้ไปเบิ่งบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ อัศจรรย์มากนะครับสำหรับนักร้องน้องใหม่ที่ขึ้นมานะครับ เป็นนักร้องหมอลำในระยะเวลา ไม่กี่ปีสามารถสร้างบ้านนะครับหลังใหญ่ ทุกมื้อนี้นะครับ อาจสิเปลี่ยนคำบอกใหม่เลยเด้ อาจสิบ่เป็นบ้านเลยเด้พี่น้องนะครับ อีกจักหน่อยผมว่าต้องเป็นคฤหาสน์อุ๋งอิ๋งแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแหละนะครับถ้าพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านไปเบิ่งบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้มีการต่อเติมมีการสร้างขึ้นมาเป็นหลังที่สองแล้ว นะครับต้องบอกว่าอีกจักหน่อยก็เป็นคฤหาสน์อุ๋งอิ๋งพี่น้องเอ้ยนะครับเพราะฉะนั้นแหละนะครับในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ นะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าทุกท่านนะครับที่เดินทางหรือตั้งใจที่จะไป งานขึ้นบ้านใหม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สามารถนะครับสามารถไปร่วมงานไปให้กำลังใจนะครับไปให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปให้กำลังใจลูกสาวนะครับทุกๆท่านนะครับ ที่ ช่วยกันนะครับสนับสนุนผลักดันให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเติบโตและโด่งดังจนฮอดทุกมื้อนี้นะครับบัดนี้ก็ถึงเวลานะครับที่จะไปเบิ่งความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไปดูบ้านนะครับ ไปดูบ้านที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับเต็มไปด้วย ความหักความแพงของพ่อแม่ เอฟ ซี ที่มอบให้นะครับต้องบอกว่าเป็นบ้านหอฝันจริงๆนะครับที่ทำให้อุ๋งอิ๋ง ภูมิใจเฮ็ดให้ อ่าพ่อเอกแม่น้อย และญาติพี่น้องทุกคนภูมิใจในตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับต้องไปให้กำลังใจกันหลายๆครับพี่น้องในวันที่เป็นมงคลแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไปไปไปจงไปนะครับไปเบิ่งว่า ความสำเร็จนะครับ ที่สู้ทนมา ในระยะเวลา สามปีสี่ปีนะครับอยากเข้าปีที่สี่แล้วครับพี่น้องสำหรับการเป็นนักร้องหมอลำของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กลับไปให้กำลังใจอีหลาที่เก่าครับพี่น้องนะครับถึงจะมี ถึงจะมีบ้านหลังใหญ่หลังโตนะครับ แต่ว่าถ้าขาดความอบอุ่นจากพ่อแม่ เอฟ ซี จาก เอฟ ซี แฟนคลับ อุ๋งอิ๋งก็ต้องการกำลังใจให้เก่าแหละครับพี่น้องนะครับอุ๋งอิ๋งยังต้องการ เอฟ ซี แฟนคลับ อุ๋งอิ๋งยังต้องการความหักจากพ่อแม่ เอฟ ซี จากทุกๆท่านเลยครับทุกๆสารทิศต้องบอกว่า อุ๋งอิ๋งต้องการกำลังใจ กำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไปร่วมกันครับพี่น้องไปร่วมกันนะครับในวันดีๆ วันเป็นมงคลนั่นก็คือย้ำอีกรอบครับพี่น้อง วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งคืนบ้านไมอีลานะครับและกระทั่ง งานปีใหม่ หล่อหลอมรวมกันนะครับให้เป็นกำลังใจเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนฝากพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบักเด็ดเพชรสรดี Channel สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ